สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง millennium อีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้พาทุกคนไปเที่ยวนะ เพราะช่วงนี้อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าตอนนี้อยู่ในช่วงของการระบาดหนักของโควิดในประเทศไทยนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะครับ ผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกันนะครับ ก็ถึงแม้ว่ามันจะ ยากหน่อยสำหรับการที่ต้องอยู่ในประเทศนี้นะ <laughs> ภายใต้การบริหาร ไม่เป็นไรครับ เอาเป็นว่าช่างมัน เรากลับมาเข้า topic ของเราดีกว่านะครับ อย่างหลายๆคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อาจจะเห็น topic ของคลิปอยู่แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึงคณะที่มีเรียนเองเลยนะครับ ก็จะเป็นคณะที่เรียกได้ว่าคณะใหม่ ขนาดที่ว่าตอนนั้นที่มีผู้ใหญ่ชอบถามนะครับว่าแบบว่าเฮ้ยจะไปเข้าคณะอะไรจะเรียนอะไรอะไรเงี้ยเราก็จะตอบไปว่าอ๋อจะไปเรียนวิศวะคอนเสิร์ตครับแล้วก็แบบ คณะอะไรไม่เคยได้ยินอะไรอย่างงี้มันคณะใหม่มากนะครับ อย่างตอนนี้มินกำลังจะขึ้นปี 3 ของคณะนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นรุ่นที่ 2 งั้นแปลว่าปีนี้เป็นปีแรกที่จะครบทั้งหมด 4 ชั้นปีนะครับ ก็คือรุ่นพี่ 1 ปีนะครับ ตอนนี้เขากำลังจะขึ้นปี 4 แล้วนะครับ ก็จะมีรุ่นน้องมาอีกปีนี้นะครับ ซึ่งก็หลายๆคนผมเชื่อว่าหลายๆคนคงมีคำถามมากมายนะครับ เกี่ยวกับคณะนี้เนี่ย แล้วซึ่งก็ยังไม่มีใครออกมาพูดได้ออกมารีวิวได้แบบว่าเป็นขั้นเป็นตอนจริงๆนะฮะ ก็คลิปนี้ก็เลยจัดทำมาเพื่อที่จะให้คนที่สนใจเข้ามาเรียนคณะนี้ หรือว่าจะเป็นคนที่เคยได้ยินแต่ไม่รู้ว่ามันเรียนอะไรนะครับ ก็เข้ามาฟังได้นะครับ ก็จะพูดเกี่ยวกับรายละเอียดข้างในลึกๆ อาจจะมีหลายตอนหน่อยนะครับ เพราะว่ารายละเอียดมันค่อนข้างเยอะเนาะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้เราก็จะพูดเบื้องต้นสำหรับคณะนี้ก่อนนะครับ ก็ ตัดเข้าไปข้อมูลเอาแต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่ง 1 2 3มาแล้วนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่าสาขานี้เป็นสาขาใหม่ของคณะวิศวกรรมศาสตร์มศวนั่นเองนะครับ แต่ก็หลายๆคนก็อาจจะมีข้อสงสัยนะว่าคณะวิศวะมศวมันเรียนที่องครักษ์หรือเปล่าแล้วสาขานี้เป็นยังไงสาขานี้ เดี๋ยวจะมาตอบข้อสงสัยของทุกคนให้นะครับ ก็ขั้นตอนแรกเลยก็คืออย่างที่บอกกันนะครับ ว่าสาขานี้เป็นสาขาที่เป็นสาขาย่อยของคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับ ซึ่งเป็นหลักสูตรนานาชาตินั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็จะอยู่ในครอบครัวของวิศวะนานาชาติของมศวนั่นเองนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่า มันเพิ่งเกิดขึ้นได้ไม่นานนี้เองนะ พร้อมๆกับสาขานี้นี่แหละนะครับ ก็ รวมๆแล้วตอนนี้ก็จะขึ้นปีที่ 4 แล้วนะครับสำหรับวิศวะนานาชาติของเราสำหรับมศวนะครับ เราจะมีด้วยกัน 3 สาขาด้วยกันนะครับ ที่ตอนนี้ทำการสอนอยู่นะ ก็คือวิศวกรรมนานาชาตินะครับก็จะมีวิศวกรรมคอนเสิร์ตและ multimedia นะครับก็จะมีวิศวกรรมปิโตรเลียมและก๊าซธรรมชาตินะครับและวิศวกรรมด้านความปลอดภัยและการพิสูจน์หลักฐานทางคอมพิวเตอร์นะครับอันนี้ชื่อยาวนิดนึงนะฮะตัวผมเองยังโหจำสับสนเดี๋ยวความปลอดภัยเดี๋ยวความพิสูจน์หลักฐานเดี๋ยวอะไรก่อนอันนี้สับสนนิดนึงนะครับแต่เรียกได้ว่ามันกำลังค่อนข้างที่จะฮิตขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับสาขานี้สำหรับคนไหนที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับไว้เผื่ออนาคตผมจะมาพูดให้นะครับเพราะว่ามีเพื่อนที่เรียนอยู่สาขานี้เหมือนกันนะครับ โอเคเรามาเข้าเรื่องของเราดีกว่านะครับสำหรับวิศวกรรมคอนเสิร์ตของเราเนี่ยนะครับอย่างที่บอกกันไปว่าเป็นสาขานานาชาตินะครับและสาขานานาชาติของวิศวะของเราเนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับเพราะว่าทุกหลักสูตรของวิศวกรรมนานาชาติของเรานะครับเป็นหลักสูตรแบบ2+2ทุกคนคงงงนะครับว่า2+2นี่คืออะไรนะครับ2+2ในที่นี้ก็คือเรียนที่ไทย2ปีและเรียนที่ต่างประเทศอีก2ปีนะครับรวมกันเป็น4ปีจบ4ปีนี้เราจะได้ปริญญาทั้งหมด2ใบด้วยกันเลยนะครับ สำหรับของวิศวกรรมปิโตรเลียมและก๊าซธรรมชาติจะได้ ใน2ปีหลังจะได้ไปเรียนที่ New South Wales ที่ออสเตรเลียนะครับแต่สำหรับคอนเสิร์ตและ multimedia และความปลอดภัยและการพิสูจน์หลักฐานทางคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับจะได้ไปเรียนที่ De Montfort University ที่ leicester ประเทศอังกฤษนั่นเอง นะครับเราก็จะได้ไปเรียนกันที่นู่นซึ่งปีนี้จะเป็นปีที่ผมจะได้ไปแล้วก็ค่อนข้างที่จะ ตื่นเต้นอยู่เหมือนกันนะเพราะอีกไม่ประมาณ2เดือนนิดๆเองนะครับก็จะได้ไปแล้วนะครับเราก็เลยมาเล่าในช่วง2ปีนะครับที่อยู่ในมศวเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างและเป็นยังไงบ้างนะครับเรามาเล่าถึงเรื่องกิจกรรมกันก่อนเลยนะครับ ต้องบอกว่ารุ่นของผมเนี่ยเป็นรุ่นที่โชคดีนะครับเข้ามาปีหนึ่งเนี่ยยังมีโอกาสได้ทำกิจกรรมอยู่แต่ถ้ารุ่นน้องๆหลังๆเนี่ยก็จะเจอโควิดเนาะก็ค่อนข้างที่จะ เห็นใจแล้วผมก็สงสารเหมือนกันนะเพราะว่าเข้ามาแบบชีวิตเฟชชี่เนาะแบบไม่ได้เจอแบบกิจกรรมอะไรเลยอะไรเงี้ยอย่างแรกเลยนะครับถ้าเข้ามศวมาทุกคนจะรู้จักนะครับก็คือค่ายอัตลักษณ์นั่นเองนะครับนิสิตมศวทุกคนจะต้องเข้าค่ายนี้นะครับเป็นค่ายถ้าผมจำไม่ผิดมันประมาณ5วันมั้งนะครับก็คือไปอยู่ที่องครักษ์เลยนะครับก็จะมีจัดสรรหอแล้วก็เข้าไปทำกิจกรรมของเขานะครับก็ค่อนข้างที่จะ สนุกนะครับเราแต่ก็ติดอยู่อย่างเดียวเพราะว่าด้วยความที่ว่าเราไม่เคยรู้จักเพื่อนเรามาก่อนเนาะแล้วแบบเป็นเหมือนแบบถ้าจะเป็นการเจอกับเพื่อนแบบครั้งแรกๆเลยอะแล้วแบบไปถึงแล้วก็ต้องไปแบบกินอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยเป็นเวลา 5-6 วันเลยอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่แบบ มันฉุกละหุกไปนิดนึงแต่ก็ถือว่าเป็นการที่ทำให้แบบรู้ไส้รู้พุงกันได้เร็วมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับมันก็จะมีพวกกิจกรรมบังคับอะไรอย่างนี้แหละไหว้ครูนะครับแต่ก็จะมีช่วงที่เป็น concert ที่เป็นกิจกรรมที่แบบลันลาเฮฮาก็เล่นโค้ดกันระหว่างคณะนะครับก็เสียดายที่รุ่นน้องไม่ได้ไปร่วมกิจกรรมนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าสนุกสนานเหมือนกันนะครับที่แบบว่าใน มัธยมบางทีเราก็ไม่ค่อยเจอนะบางกิจกรรมนะครับ กิจกรรมต่อไปของวิศวะนะครับ ก็คือจะเป็นในเรื่องของ first date นะครับ ก็คือแรกพบของคณะวิศวะนั่นเองก็ประมาณรับน้องนี่แหละ ก็คือจะเป็นการสอนว่าร้องเพลงคณะยังไง เล่นโค้ดคณะยังไง แล้วก็มีสันทนาการ มีกิจกรรมอะไรต่างๆ แล้วก็แนะนำสาขาวิชาต่างๆ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็จะมีเรื่องดาวเดือนอะไรอย่างนี้ ไม่รู้ว่าหลังๆมาเขาจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่านะอันนี้ค่อยว่ากัน เพราะมันก็ไม่ได้จัดมา 2 ปีแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะมีอีกกิจกรรมหนึ่งที่พวกผมเนี่ยได้เข้าไปร่วมนะครับ ก็คือกิจกรรมค่าย Plot Graph นะครับ Plot Graph นะครับ Plot Graph โอเค <laughs> Plot Graph นะครับ กิจกรรมนี้ก็คือเป็นการจัดค่ายนั่นเองนะครับ ค่ายอันนี้เราจัดขึ้น 3 วัน 2 คืนนะครับ เราจะให้ นักเรียนระดับมัธยมเนี่ยเข้ามาเข้าค่ายนะครับ เป็นของวิศวะเองเลยนะครับ เราก็จะจัดมาให้มาลองทำเวิร์กช็อปร่วมกิจกรรมกับทางวิศวะมศวนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จัดครั้งล่าสุดก็ 2 ปีที่แล้วเหมือนกันนะครับ ว่าเจอโควิดเข้าไปก็เลยไม่สามารถจัดได้นะครับอ่ะหมดไปสำหรับเรื่องกิจกรรมแล้วนะครับ หลายๆคนก็จะสงสัยเฮ้ยพี่แล้ววิศวะนานาชาติเนี่ยจะต้องไปเรียนที่ไหนเรียนที่องครักษ์หรือเปล่านะครับ บอกได้เลยนะครับว่าเรียนที่ประสานมิตรนะครับ จำไว้ดีๆนะครับ เรียนที่ประสานมิตรนะครับสำหรับวิศวะนานาชาตินะครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า ตอนแรกๆเนี่ยผมเป็นคนหนึ่งนะ ต้องพูดตรงๆว่าผมเป็นคนหนึ่งที่แบบลังเลมากๆที่จะเข้าคณะนี้ เพราะว่าตอนแรกก็จะมีแบบคนแบบพูดกันมาเยอะมาก เพราะตอนนั้นมันยังไม่ค่อยมีรายละเอียดเนาะ แล้วแบบพูดเยอะเฮ้ยต้องไปเรียนองครักษ์นั่นนู่นนี่นั่นแล้วก็จะมีคนรีวิวว่าแบบว่าองครักษ์มันแบบเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็แบบเฮ้ยไม่อยากไปอ่ะไม่อยากไปอะไรอย่างงี้ แล้วพอรู้มาว่าวิศวะนานาชาติเนี่ยก็คือวิศวะคอนเสิร์ตตรงเนี้ยไม่จำเป็นต้องไปเรียนที่องครักษ์ก็เลยแบบว่าอู้ เข้าเลยนะครับไม่ลังเลเลยเพราะว่าตัวผมเอง story background เนี่ยเดี๋ยวถ้าอยากรู้แล้วก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเผื่อแบบว่ามีโอกาสจะได้ทำเล่าให้ฟังนะครับ ว่า background อะไรมายังไงทำไมถึงเลือกคณะนี้นะครับอ่ะก็คือฟันธงได้เลยนะครับว่าเราเรียนที่ประสานมิตรนะครับ แต่บางช่วงเวลาอย่างเช่นกิจกรรมต่างๆของคณะใหญ่เนี่ยอย่างเช่นไหว้ครูอะไรอย่างนี้เราก็จะไปร่วมกับคณะใหญ่วิศวะที่องครักษ์นะครับ บางทีเราก็จะแบบเราก็ลัดลาขับรถไปเที่ยวองครักษ์กันนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับใน เอกสารที่อธิบายเกี่ยวกับคณะเนี่ยมันจะมีเขียนว่าวิชาทฤษฎีเรียนที่ประสานมิตร วิชาปฏิบัติเรียนที่องครักษ์นะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าผมไม่มีไปเรียนที่องครักษ์เลยนะ ไม่มีเพราะว่ามันจะมีวิชาหนึ่งที่ผมจะต้องไปเรียนที่องครักษ์แบบเป็นปฏิบัติเรื่องของไฟฟ้า แต่มันติดด้วยเรื่องของโควิดเนาะมหาลัยเขาไม่เปิดก็เลยไม่ได้ไปนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นการเรียนประสานมิตรแบบ 100% เลยนะครับอ่ะทีนี้มาไหนๆมาเรื่องของการเรียนแล้วนะครับ เราเรียนอะไรบ้าง หลายๆคนเขาสงสัยว่าเอ้ยมันวิศวะคอนเสิร์ตแล้วเป็นยังไงแล้วมันแตกต่างอะไรกับวิศวะธรรมดาหรือว่าอะไรหรือว่ามันเป็น sound engineer หรือเปล่าหรือเอ้ยมันจะทำจบมาจะมีงานทำไหมแบบมัน concert อย่างเดียวหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับบอกได้เลยว่าชื่อมันเจาะจงก็จริงว่าเป็น concert นะครับแต่พอเข้ามาเรียนจริงๆแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็น concert ขนาดนั้นมันสามารถเป็นได้หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นคนออกแบบเรื่องอะคูสติกก็ได้นะครับแบบว่าดูเรื่องการเก็บเสียงของห้องดูเรื่องห้องอัดเรื่องเป็น sound engineer หรือจะเป็น ในเรื่องของการทำโรงละครทำละครทำ concert จัดอีเวนต์ได้หมดเลยนะครับเพราะว่ามันสอนค่อนข้างกว้างทีเดียวไม่ได้เจาะจงเหมือนชื่อมันนะครับก็สำหรับวิชาที่เรียนใน2ปีแรกนะครับซึ่งปี3ปี4เดี๋ยวรอค่อยเป็นรีวิวหลังจากที่ผมเรียนก่อนนะที่ผมยังไม่ได้ไปนะปี3ปี4จะได้ไปเรียนที่ประเทศอังกฤษนะผมก็จะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งว่าขั้นตอนการที่ต้องไปต่อที่อังกฤษต่อเนี่ยมันจะต้องมีขั้นตอนลำดับขั้นตอนอะไรบ้างนะครับซึ่งก็น่าจะตามมาไม่นานนี้เนาะเพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ในขั้นช่วงเวลาของการขอยื่นวีซ่าแล้วนะครับก่อนที่จะไปประเทศอังกฤษก็เดี๋ยวติดตามไว้ก่อนเลยกด subscribe ไว้รอเลยนะครับเดี๋ยวคลิปต่อๆไปเดี๋ยวจะมีมาพูดให้ฟังนะครับ สำหรับคณะนี้เราไม่ได้ลงทะเบียนและเลือกวิชาเองนะครับทางคณะจะเลือกวิชาให้เรามาเพราะว่าเราจะต้องแบบมีการจำกัดเรื่องของหน่วยกิตนิดนึงเพราะว่าเราจะต้องมีการใส่วิชาที่เราแบบจะต้องเรียนให้จบภายใน4ปีเนี่ยเอามายัดให้มันเหลือมัน2ปีเพราะว่าเราอยู่ที่มศวได้แค่2ปีนะครับเขาก็เลยต้องแบบบีบมันนิดนึงนะครับซึ่งก็ ถามว่าเรียนหนักไหมก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากกว่าสำหรับ1สัปดาห์เนี่ยมันก็จะมี max เลยที่แบบ เทอมหนึ่ง1สัปดาห์จะเรียนประมาณ10ตัวก็คือ10วิชาเรียนตั้งแต่แบบประมาณอังคารถึงเสาร์หรืออะไรประมาณนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าวิศวกรรมคอนเสิร์ตเนี่ยเป็นสาขาที่มีเรียนวันเสาร์ด้วยนะครับก็ส่วนใหญ่ที่อยู่ในวิศวะนานาชาติจะมีเรียนวันเสาร์ด้วยนะครับเพราะว่าด้วยความที่ว่าเรามีการเชิญอาจารย์นอกอาจารย์พิเศษเนี่ยเข้ามาสอนร่วมด้วยนะครับเขาก็เลยต้องแบบต้องจัดเวลาที่อาจารย์เขาว่างเพื่อที่จะเข้ามาสอนก็จะเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับแต่ก็จะมีแค่วันเสาร์นะวันอาทิตย์จะไม่มีนะครับสำหรับการเรียนเนี่ยเรียกได้ว่ามันจะมีตัวผมเองอะผมแบ่งวิชาเรียนทั้งหมดออกเป็น3ประเภทนะ วิชาประเภทแรกก็คือเป็นวิชาเรียกได้ว่าเป็นวิชามหาลัยอะแล้วเขาจะเรียกกันว่าวิชา swu เนาะมันก็จะเป็นวิชาที่แบบทั่วไปอ่ะแบบพวกสังคมเศรษฐศาสตร์นิดหน่อยแบบพวกไฟแนนซ์เบื้องต้นอะไรอย่างนี้ก็จะมีแบบนั้นเหมือนกันนะครับซึ่งด้วยความที่ว่าเป็นหลักสูตรอินเตอร์เราจะได้ไปเรียน ร่วมกับคณะเศรษฐศาสตร์อินเตอร์นะครับของมศวนี่แหละนะครับเราจะได้เรียนกับเขานะครับแล้วก็จะมี swu บางตัวที่เราจะได้เรียนแบบวิศวะนานาชาติของเราอย่างเดียวก็มีอะไรอย่างนี้นะครับก็จะมีวิชาพละบ้างมีหน่วยมนุษยศาสตร์บ้างสังคมศาสตร์บ้างอะไรอย่างนี้นะครับเขาก็จะสลับมาจัดอยู่ในหมวดหมู่ของวิชา swu ก็คือวิชามหาลัยนั่นเองและหมวดหมู่ที่2นะครับที่ผมจัดไว้ก็คือ หมวดหมู่ของวิชาพื้นฐานวิศวะนะครับวิชาพื้นฐานวิศวะก็จะเป็น ทั่วไปสำหรับการเรียนวิศวะทั่วไปนะครับ ก็จะมีในเรื่องของ drawing นะครับเรื่องแบบการสเก็ตรูปการวาดการเขียนแบบแบบวิศวกรอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมีเรื่องของ material แล้วก็ mechanics static ของแบบพวกอุปกรณ์ การคำนวณแรง แรงกด แรงเหวี่ยงแรงอะไรว่าไปนะครับ ก็จะมีเป็นพื้นฐานของวิศวะอยู่ ซึ่งถ้าแบบใครที่เรียนฟิสิกส์มาหรืออะไรเงี้ยจะค่อนข้างทำในเรื่องนี้ได้ดี แล้วก็จะมีเรื่องของ material จะมีเรื่องของเคมีเข้ามาด้วยนะครับ เรื่องของ stress strain อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เรื่องของ elastic modulus นิดหน่อยนะครับ ก็ไม่นิดนะ <laughs> แล้วก็จะมีประเภทวิชาไฟฟ้านะครับ ก็จะไม่ว่าจะเป็น electric circuit electronic ซึ่งก็จะเป็นวิชาที่เป็นอาจารย์จาก de Montfort University ที่ประเทศอังกฤษนะครับ ก็จะเป็น video conference มาสอนเราเลยนะครับ ซึ่งอาจารย์คนนี้ชื่อดรเอริกนะครับ ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งคณะของฝั่งนู้นด้วยนะครับ เราก็จะได้มีโอกาสได้เรียนกับอาจารย์นะครับ แล้วก็จะมีพวกวิชาสัญญาณอะไรต่างๆ เพราะว่าถ้าเราเรียนวิศวะคอนเสิร์ตเนี่ยเราจะต้องเรียนเรื่องของแบบว่าวงจรของลำโพง วงจรของเครื่องเสียง วงจรของฟิลเตอร์อะไรพวกนี้ก็จะต้องมีเรียนด้วย ก็ต้องเรียนเรื่องของการปล่อยสัญญาณของอุปกรณ์พวกนี้ด้วย ซึ่งก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ เรื่องของการปล่อยเสียงเป็นยังไง คลื่นวิทยุปล่อยเสียงยังไงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของวิชาคณิต ซึ่งอันนี้เรียกได้ว่าหลายๆคนก็คงแบบโอ้โหได้ยินแล้วก็แบบสยองเนาะ ซึ่งด้วยความที่ว่าเราเป็นวิศวะนะครับ เรามีความจำเป็นที่ต้องเรียนคณิตนะครับ ก็คือเราจะต้องเรียนคณิตเนี่ยด้วยกันทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะครับ 4 ตัวในที่นี้ก็จะมีเลขพื้นฐานนะครับ เลขพื้นฐานอันเนี้ยเริ่มต้นมาผมคิดว่ามันน่าจะประมาณเลขม.ปลายอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าใครที่แบบได้เรียนเลขม.ปลายมาได้พอสมควรเนี่ยก็จะแบบทำอันนี้ได้แบบชิวๆเลยสำหรับเทอมแรก เทอมที่ 2 มาก็จะเจอแคลคูลัส1เทอมต่อไปแคลคูลัส2นะครับ ซึ่งอันเนี้ยสำคัญนะแคลคูลัส1แคลคูลัส2เนี่ยแคลคูลัส1ต้องเรียนให้ผ่านถึงจะได้เรียนแคลคูลัส2ไม่งั้นถ้าไม่ผ่านแล้ว drop ไป น้องจะต้องไป อังกฤษได้ช้าลงนะครับ เพราะว่าเขา fix มาแค่นี้นะครับ เพราะว่าเรามีจำนวนการเรียนแค่นี้ก็จะได้เรียนแบบเนี้ยก็คือแนะนำว่าอย่าตกอย่า drop นะครับ แล้วมันจะไปได้smooth ไปตาม pattern ของมันนะครับ แล้วเราจะได้ไม่ต้องเจอปัญหาอะไรอย่างนี้เนาะ เพราะว่าการที่จะต้องไปเรียนแคลคูลัส2ได้มันต้องเรียนแคลคูลัส1มาก่อนนะครับ ไม่งั้นมัน ตัวระบบของมหาลัยมันไม่ให้ลงนะครับ และตัวสุดท้ายที่เป็นวิชาคณิตก็คือวิชาสถิตินะครับ ด้วยความที่ว่าผมเรียนสายวิทย์คณิตมาตอนมัธยมนะครับ ผมก็จะแบบสนใจแบบแค่แบบแคลคูลัสอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ได้แบบเชี่ยวชาญเรื่องของสถิติอะไรเงี้ย สถิติแบบมันจะไปออกไปทางแบบสิ่ง business อะไรไม่อย่างนี้มากกว่า ก็เลยแบบว่าไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เรื่องแบบ wording ของสถิติอะไรอย่างนี้ แต่ก็แบบโอเค รอดมาได้นะครับสำหรับอันนี้สำคัญเลยไฮไลท์เลยนะครับไฮไลท์เลยนะครับสำหรับคณะนี้นะครับก็จะเป็นเหล่าวิชาเอกทั้งหลายนะครับ เป็นเหล่าวิชาที่แบบว่าเป็นตัวขายของสาขานี้เลยนะครับสำหรับคนที่แบบว่าชอบในเรื่องของการจัด concert จัดอีเวนต์อะไรต่างๆเนี่ยได้เรียนพวกนี้ผมพูดได้เลยว่าแบบโอ้โหมันจะแบบ มีแรงกระตุ้นอะแบบว่าเฮ้ยชอบจังเลยเรียนแล้วสนุกอะไรเงี้ยตัวผมเป็นเหมือนแบบว่าพอเราเข้าไปทำงานอะไรเงี้ยเยอะๆมากๆเนี่ยเราจะแบบอ๋อเจออันนู้นอันนี้มาแล้วพออาจารย์เขามาสอนเราก็จะบอกอ๋อที่เขาทำแบบนี้เพราะอย่างนี้ที่เขาทำแบบนี้เพราะอย่างนี้มันมีเหตุผลอะไรของมันอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะครับผมก็จะไล่ให้ฟังเลยสำหรับอันนี้ผมจะไล่ให้ทุกวิชาเลยนะครับว่าวิชาเอกเนี่ยมีวิชาอะไรบ้างและน่าสนใจอะไรยังไงนะครับ สำหรับปีหนึ่งนะครับเราจะมีวิชาเอกด้วยกัน2ตัวนะครับ2ตัวนี้นะครับเป็นวิชาที่อาจารย์ข้างนอกมาสอนนะครับอาจารย์พิเศษเนี่ยอาจารย์กฤษดานะครับนี่เรียกว่าเป็นอาจารย์ที่เก่งมากนะครับอาจารย์เขาไปทำเรื่องของอะคูสติกเนี่ยมารอบประเทศแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ได้สัมผัสงานของอาจารย์มามากมายนะครับถ้าผมมานั่งไล่งานของอาจารย์หมดก็คงแบบว่าไม่หมดเนาะซึ่งผมฟันธงได้เลยว่าแบบว่าคุณต้องรู้อะพูดแล้วอ๋อแบบอย่างเช่นอะพารากอนฮอลล์เงี้ยไอคอนสยามอะไรเงี้ย อาจารย์เป็นคนลงมือทำนะครับแล้วไปดูแลงานให้เลยอย่างรัชดาลัยเธียเตอร์นี้อาจารย์ก็ไปดูอะคูสติกให้เขานะครับก็ต้องบอกว่าอาจารย์เนี่ยโหเรียกได้ว่าประสบการณ์เยอะแล้วมีข้อมูลเยอะอยู่ในหัวมากๆเลยนะครับถ้าแบบว่าใครเก็บข้อมูลจากอาจารย์ได้เข้าไปได้เยอะเนี่ยแบบ โชคดีมากๆนะครับสองตัวนี้ก็คือ Physics of Sound นะครับก็จะเป็นในเรื่องของพื้นฐานเสียงนะครับว่าเสียงกำเนิดจากอะไรการ treat เสียงเป็นยังไงหลักการสะท้อนเสียงหลักการ amplify ของคลื่นเสียงอะไรเงี้ยนะครับก็จะไปลง detail เรื่องนั้นตัวที่ 2 ก็คือ Acoustic Material and Design นะครับซึ่งวิชานี้ก็จะเป็นเรียนเรื่องของวัสดุอุปกรณ์อย่างเช่นแบบว่าถ้าไม้แบบนี้มันจะเก็บเสียงได้มากแค่ไหนมีคุณสมบัติการสะท้อนเสียงแบบไหนอะไรอย่างนี้สมมติว่าเรามีโจทย์มาว่าห้องนี้เราต้องการที่จะให้มันเก็บเสียงการสร้างสตูดิโออะไรเงี้ยมุมผนังฝั่งนี้ต้องติดอะไรอันฝั่งนี้ต้องติดโฟมไหมหรือว่าจะต้องเป็นวัสดุแบบไหนอะไรเงี้ยนะครับหรือต้องมุมของกำแพงห้องเป็นแบบลักษณะไหนอันเนี้ยตรงเนี้ยลงลึกมากๆเลยนะครับแล้วเป็น detail ที่แบบว่าโอ้ ผมเอามาใช้ในชีวิตประจำวันเยอะมากนะครับหลายๆอย่างอย่างเช่นแบบว่าการอัดเสียงอะไรของผมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าเอาความรู้ตรงนี้มาใช้หลายๆด้านเลยหลายๆคนก็จะแบบอ๋อมาขอ คำแนะนำจากผมที่แบบผมเรียนมาอะไรเงี้ยเอาไปใช้งานได้จริงอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้คือของปีหนึ่งนะครับปีหนึ่งวิชาเอกจะยังไม่เยอะมากเพราะมันจะเป็นเน้นที่แบบวิชาพื้นฐานทางด้านวิศวะซะมากกว่านะครับปีที่2เนี่ยจะมีวิชาเอกทั้งหมด4ตัวด้วยกันนะครับวิชาเอกตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของเจาะลึกลงไปในเรื่องของการปฏิบัติมากขึ้นแล้วไม่ได้เป็นแค่ทฤษฎีอย่างเดียวแล้วนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือ Concert Design and Management นะครับอันนี้บอกได้เลยว่า เป็นอีกหนึ่งวิชาที่มีประโยชน์มากๆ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 เลยนะครับซึ่งอาจารย์พิเศษที่มาสอนเนี่ยก็จะเป็นอาจารย์จากบริษัทฟังใจนะครับหลายๆคนถ้าอยู่ในวงการดนตรีมาอาจจะรู้จักฟังใจเป็นอย่างดีนะครับก็คือผมเจาะจงไม่ได้นะว่าอาจารย์ชื่ออะไรหรืออะไรเพราะว่าทุกอาทิตย์เนี่ยเขาจะเปลี่ยนอาจารย์มานะครับแทบทุกวีคเลยนะครับก็คือแบบว่าเขาจะยกแบบวิชาเนี้ย take over โดยบริษัทฟังใจทั้งหมดเลยนะครับแล้วเขาจะแบบแบ่ง ผู้เชี่ยวชาญของแต่ละอย่างมาอะไรเงี้ยคนนี้เชี่ยวชาญเรื่อง media คนนี้เชี่ยวชาญเรื่องการออกแบบการโปรโมทการอะไรเงี้ยเขาก็จะแบ่งมาตามรายอาทิตย์เลยนะครับแล้วก็แบบแบ่งหน้าที่กันมา ซึ่งโหเป็นวิชาที่แบบ ข้อมูลแน่นมากนะครับข้อมูลแน่นมากๆแล้วแต่โปรเจกต์ค่อนข้างเครียดนะเพราะว่าพี่ๆฟังใจเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าคอมเมนต์แบบผู้เชี่ยวชาญจริงๆอะไรเงี้ยพอเรามีข้อผิดพลาดอะไรเงี้ยก็จะแบบเขาก็จะซัดอ่ะแบบในมุมของการทำงานจริงๆผมก็มองว่ามันก็เป็นประโยชน์นะว่าแบบว่าพอเราเข้าไปทำงานจริงๆแล้วเราจะไปเจอแบบนี้จริงๆอ่ะการคอมเมนต์แบบนี้ลูกค้าจะถามแบบนี้แล้วเราต้องตอบว่าอะไรอะไรเงี้ยนะครับซึ่งก็มีประโยชน์มากๆสำหรับวิชานี้นะครับและวิชาที่ต่อเนื่องจากอันนั้นในเทอมที่2เนี่ยก็คือ Concert Safety and Operation นะครับซึ่งมันจะเป็นวิชาที่ต่อเนื่องมาจาก Concert Design นะครับซึ่งในวิชา Concert Design เนี่ยเราจะได้ออกแบบ concert ขึ้นมา 1 งานเลยนะครับแล้วก็แบบว่าลง detail ไปเลยว่าอันนู้นอันนี้เป็นยังไงนะครับหลังจากนั้นอ่ะเทอมต่อมาเทอมที่ 2 ปี 2เนี่ยเราจะมาลงเรื่องของ safety ของ concert ของเราอีกทีหนึ่งนะครับว่าการจัดการคนเป็นยังไง working manual จะต้องเป็นอะไรต้องมีอะไรบ้างนะครับจะต้องแบบ recheck เรื่องอะไรกับสถานที่อะไรเงี้ยนะครับก็จะลง detail ไปนะครับว่าจะต้องทำยังไงอันนี้ก็เป็นอาจารย์พิเศษเช่นกันนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าวิชาเอกพวกนี้เป็นอาจารย์พิเศษหมดเลยนะไม่ได้เป็นแบบอาจารย์ในคณะมาสอนเลยและก็จะมีอีก2วิชาด้วยกันนะครับที่เป็นวิชาเอกซึ่ง2วิชานี้ได้ความร่วมมือมาจากคณะนวัตกรรมสื่อสารสังคมหรือโคไซที่เรารู้จักกันนะครับของมศวซึ่งก็จะเป็นคณะอีกคณะหนึ่งที่แบบค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงมากๆเลยนะครับจะได้อาจารย์จากคณะนี้มาสอนด้วยกันทั้งหมด2วิชาด้วยกันนะครับวิชาแรกนะครับก็คือวิชา Media Capturing and Processing นะครับซึ่งอันเนี้ยเราจะมีเรียนด้วยกัน2อย่างด้วยกันนะครับก็คือในเรื่องของการอัดเสียงการ edit เสียงการอะไรต่างๆนะครับก็คือในงานนี้อาจารย์จะให้ทำเพลงขึ้นมา1เพลงเลยลง detail ตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนจบเลยว่าอัดเสียงยังไงทำโปรแกรมยังไง mix เสียงยังไง edit ยังไงแล้วก็ mastering ยังไงอะไรเงี้ยนะครับก็จะลง detail ไปเลยกับอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของภาพและวิดีโอนะครับอันนี้อาจารย์ก็จะมาสอนเรื่องของการจัดแสงจัดไฟจัดยังไงไฟแบบนี้จะได้ mood and tone แบบไหนจะได้เงาแบบไหนและถ้าเป็นวิดีโอจะต้องจัดแสงแบบไหนแล้วก็ที่ผมเรียนอาจารย์ให้ไลฟ์สดด้วยเขาให้เรา create รายการแบบ live streaming ขึ้นมาอันนึงเลยนะครับซึ่งก็เรียกได้ว่าได้ความรู้ไปเยอะมากเลยกับการทำ production ตรงนี้นะครับแล้วก็อีกอันนึงเลยที่โดยส่วนตัวผมชอบวิชานี้มากๆนะครับโดยส่วนตัวผมชอบแบบ bias สุดๆเลยนะครับเพราะว่าวิชานี้เนี่ยคือวิชา Integrated Stage Design for Concert Engineering นะครับซึ่ง ครึ่งเทอมแรกเราจะเรียนในเชิงของการคำนวณนะครับว่าโครงสร้างเวทีโครงสร้างอะไรเงี้ยจะต้องคำนวณอะไรยังไงและไฮไลท์อยู่ที่ครึ่งเทอมหลังเลยนะครับไฮไลท์ตรงนี้เราก็จะได้อาจารย์มาจากโคไซมาสอนเช่นกันนะครับอาจารย์คนนี้เรียกได้ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของแบบ theoretical design อ่ะก็คืออาจารย์จบจากมหาลัยอิลลินอยส์นะครับจากสหรัฐอเมริกามาสอนในเรื่องนี้เลยนะครับซึ่งก็อาจารย์เขาก็มีประสบการณ์มากมายผมชอบเป็นส่วนการส่วนตัวเพราะผมชอบละครเวที นะครับอาจารย์ก็จะลง detail แบบว่าโอ้เราบนเวทีต้องเป็นอย่างนี้อันนี้ลักษณะเวทีการอะไรอย่างนี้และที่สำคัญเลยวิชานี้เป็นวิชาที่แบบอาจารย์พาไป field trip เป็นวิชาที่พาไป field trip ที่ต่างๆนะครับแต่ก็ผมแอบเสียดายนะเพราะผมเจอโควิดนะครับก็เลยแบบไม่ได้มีโอกาสได้ไป หลายที่เลยนะครับจริงๆแล้วอาจารย์จะมีวางแผนว่าจะให้ไปแบบว่ามีไปดู M Theater ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยแล้วก็มีอีกอันนึงถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นหอประชุมของธรรมศาสตร์อะไรอย่างนี้นะครับพวกแบบ Black Box Theater นะครับแต่ที่ผมแบบว่ารู้สึกโชคดีที่อย่างน้อยได้ไปหนึ่งที่นะครับก็คือที่ที่แบบโอ้โหเป็นปลื้มมากๆเลยนะครับที่ได้ไปแล้วก็แบบ พอไปแล้วแบบ passion มันแบบเติมเต็มอ่ะผมได้ไปรัชดาลัยเธียเตอร์พิง โหแบบตอนไปนี้เรียกได้ว่าแบบคุมสติไม่อยู่แบบ alert สุดๆแบบตื่นเต้นโอ้ยอันนู้นอันนี้แบบด้วยความที่ว่าแบบเราดูละครเวทีมาเยอะผลงานของรัชดาลัยเนาะเลยแบบว่าก็จะถาม staff เขาที่แบบเขามาพูดให้ข้อมูลนะครับว่าแบบว่าเอ้ยตอนที่เป็นละครเรื่องนี้อันนี้เอฟเฟกต์ตรงนี้ทำยังไงทำไงอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบโหได้ลง detail ไปเยอะมากๆซึ่งก็แบบว่า เติมเต็มความแบบ เรียกได้ว่าคุ้มก็ตรงนี้แล้ววะ <laughs> ประมาณนี้นะครับซึ่งก็อันนี้คือทั้งหมดของวิชาเอกของสาขาวิศวกรรมคอนเสิร์ตนั่นเองนะครับหลายๆคนก็จะถามนะครับว่าอ้าวแล้ววิชาอีก2ปีข้างหน้าล่ะจะได้เรียนอะไรนะครับอีก2ปีข้างหน้าเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับว่าเราจะได้ไปเรียนที่ De Montfort University ที่ leicester ประเทศอังกฤษนะครับซึ่งก็จะแตกต่างจากที่นี่นะครับเพราะว่าที่นี่เราจะเน้นในเรื่องของทฤษฎีมากๆเลยนะครับแต่อาจจะมีแบบปฏิบัติมาบ้างในช่วงของปี2นะครับแต่ถ้าไปที่นู่นแล้วเนี่ยเราจะได้เรียนในเรื่องของการปฏิบัติ ส่วนใหญ่เลยนะครับเพราะว่าเราจะได้ไปเรียนกับคณะ media ของเขานะครับจะได้เรียนเรื่องของ production ต่างๆการทำรายการทีวีการทำอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาลง detail ให้อีกทีนึงหลังจากที่ผมไปเรียนแล้วประมาณ2เดือนนะครับผมจะต้องบินไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษแล้วนะครับอย่างไรก็ตามเดี๋ยวคลิปต่อไปน่าจะต้องมาพูดในเรื่องของการเตรียมตัวในเรื่องของการไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษนะครับว่าจะต้องทำอะไรบ้างเตรียมเอกสารอะไรยังไงนะครับและในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้เนี่ยมันมีมาตรการอะไรยังไงและต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างนะครับก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วต้องขอขอบคุณทุกคนที่แบบนั่งฟังมาจนถึงทุกวันนี้ไม่ใช่นั่งฟังมาจนถึงตอนนี้นะครับเพราะว่าข้อมูลมันค่อนข้างเยอะเนอะผมก็อยากจะแบบว่า พูดให้แบบไม่กักอ่ะจะได้แบบว่า ผมก็เข้าใจนะว่าแบบว่าตัวผมเองอะผมไม่อยากจะให้แบบให้มาเสียเวลากับการค้นหาตัวตนในมหาวิทยาลัยอ่ะแบบว่าพอแบบเรียนมาแล้วปีนึง2ปีแล้วแบบซิ่วออกไปเงี้ยมันค่อนข้างที่จะเสียเวลาเนาะผมก็จะแบบว่าเอ้ยอยากให้ข้อมูลแบบเต็มๆเราจะได้รู้ว่าแบบเอ้ยเราชอบคณะนี้จริงหรือเปล่าเราอยากเรียนที่นี่จริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ผมก็อยากจะให้ข้อมูลนี้เป็นประโยชน์สำหรับน้องๆทุกคนนะครับที่จะเลือกเรียนวิชานี้แล้วก็ต้องบอกไว้ด้วยว่าสำหรับผู้ปกครองหลายๆท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าอยากให้ผู้ปกครองหลายๆท่านเปิดใจนะครับคณะนี้เนี่ยชื่อมันบอกว่า concert ก็จริงนะครับแต่หลังจากจบไปผมเชื่อว่ามันสามารถต่อยอดอะไรได้มากกว่านั้นนะครับมันมีเรื่องของงานที่รองรับได้มากกว่า concert จริงๆถึงแม้ชื่อมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับซึ่งก็ อยากให้เปิดใจ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรยังไงแล้วแต่ก็แบบว่า ถ้าลูกหลานของท่านมีความสนใจความชอบอะไรเงี้ยแล้วแบบอยากเรียนจริงๆอะไรเงี้ยผมว่าก็สนับสนุนเขานะครับว่าให้เขาได้ทำตามที่เขาแบบอยากเรียนแล้วเขาก็จะมีใจรักที่จะเรียนจริงๆนะครับสำหรับสาขาวิชานี้นะครับแล้วก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวคณะวิศวกรรมคอนเสิร์ตและ multimedia สำหรับ2ปีแรกนะครับแล้ว2ปีหลังเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับช่อง millennium แล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอกันคลิปหน้าคลิปต่อๆไปนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปแบบไหนจะมาเล่าแบบนี้อีกไหมหรือว่าจะพาไปเที่ยวอีกหรือจะมีคลิปร้องเพลงมาบ้างนะครับก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วสำหรับวันนี้ลาก็ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย